มีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยาก present ในเกมนี้มากๆนะครับผม สิ่งนั้นก็คือ ท่าตายสังเกตดูท่าตายเหมือนกบเสียบไม้ <laughs> และนี่คือรวมร่างกันอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับผมสุดยอดเลย โอ้โห นี่เกมยิงปืนใช่ไหม เดี๋ยวผมเข้ามาถูกเกมใช่ไหมอลังมาก โอ้โหอลัง โอเคจะมาดูกันซิว่าเกมมือถือยิงปืนเกมนี้เราจะได้พบเจอกับอะไรบ้างนะโอ้โหจะผู้หญิงก่อนเลย <laughs> โอเคแล้วก็มีผู้ชายคล้ายกับลีออนนะมีนั่งฮอด้วยลงคล้ายกับ Resident Evil เลยที่ต้องแบบไปฝ่ากองทัพซอมบี้ในรอบนี้เหมือนฝ่ากองทัพทรานส์ฟอร์เมอร์หุ่นยนต์รบแทนเลยทำนองนั้นนะครับผม เฮือล่วงแล้วช่วยด้วยเอ้าลอยกลางอากาศได้ โอ้โห โชคดีที่ล่วงมา โอเคถูกเกมครับผมโอเคเอานะครับสวัสดีผมกราฟผม newzkung เกม Crossfire Legends ตำนานแห่ง Crossfire เกมมือถือแนว FPS ยิงปืนนะผมซึ่ง ผมไม่เคยเล่นแนวนี้ในมือถือนะผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรกันบ้างแล้วก็อุ้ยสวัสดีจ้ะเจอผู้หญิงก่อนเลยสวัสดีฮัลโหล โอ้โหใหญ่
เข้ายึดเมืองไททันแล้ว
ขอบคุณที่ช่วยมา
ปลอดภัยให้เร็วที่สุด
อ๋อมีปิด โอเคโอเค โอเคโอเคมันเรียกให้ไปแล้วโอเคมีสอนภาษาไทยนะครับผมกดขึ้นลงซ้ายขวาเดินหน้าได้ฮะรับทราบ เดี๋ยวจะผู้ก่อการร้ายเด็ดขาดครับโอเคค่อยๆไปนะค่อยๆไป โอเคด้านขวาเลื่อนหน้าจอโอเคด้านซ้ายจะเป็นการเคลื่อนที่ด้านขวาเป็นการหันหน้านะครับผมรับทราบโอเค โอ้มีอ๋อเสียงภาคไทยด้วยเนี่ยโอเคเอาดีนี่สตูพวกเราเนี่ยฮัลโหลมาดีหรือมาร้ายอ่ะเจนะเป็นไรกลัวอะไรกลัวอะไรเหรออ้าวโดนยิงตายเฉย ไม่นะไม่ไอโตตายแล้วเหรอ โอ้นะโอ้ขอบคุณที่ช่วยเป็นโล่ให้ โอเคเราไปต่อนะ sorry ว่าแกเราอยากช่วยเธอได้แต่ว่ามันไม่ให้เราช่วย โอเคเราจะคอยคุ้มครองเธอแล้วกันนะเชิญจ้ะเราจะคอยอยู่รอบๆตัวเธอจะได้ไม่โดนทำร้ายจากอะไรก็ตามนะ โอเคไปต่อเปิดประตูนะผมโอเค say hi อุ้ยตัวไรอ่ะอุ้ยหวัดดีมีซอมบี้ด้วยเหรอฮัลโหล เอาหลับไปแล้วซอมบี้น่าจะง่วงนะผม โอเคมีคน ไม่ <laughs> น่าใช่คนแล้วใกล้ตายแล้วบอกว่าช่วยยิงอ๋อโอเคก็คือเพื่อนร่วมทีมติดเชื้อแล้วต้องฆ่านะผมเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นซอมบี้เหมือนกับเมื่อกี้นี้ได้โอเคคนนี้ติดเชื้อปะเนี่ย คนขวานี่ติดเชื้อหรือเปล่า <laughs> ให้แน่ใจไหมกดยิงไม่ได้นะผมโอเคต้องมาตรงนี้ไหมล็อกเป้านี่ไงขึ้นยิงแล้ว โอเคเฮือลาก่อนขอไปสู่สวรรค์สู่สุคตินะจ๊ะโอเคถึงจุดรวมพลเอาผู้หญิงหายไปไหนแล้วผู้หญิง <laughs> หายโอเคช่างมันนะผมไปเราขอเรียนรู้วิธีการเล่นก่อนนะผมเปลี่ยนเป็นยิงแบบอัตโนมัติโอเคถ้าเล็งเป้าแล้วจะยิงอ๋อ auto ได้นะครับผม โอเค ก็คืออาจจะต้องเจอกับศัตรูเราไม่ต้องยิงเองก็ได้กด auto ก็ได้นะผมใช่ไหมหรือเกิดเป็นอย่างนี้ก็คือต้องกดเองโอเค อ๋อแต่กดเองมันจะมีโอกาสที่จะยิงแบบทดสอบฝีมือได้แม่นกว่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ชินเท่าไหร่กับปุ่มการควบคุมแป๊บนึงนะ อันนี้ auto ก่อนแล้วกันนะผมพอดีว่าถ้าจะเล่นในมือถือมันจะเล่นง่ายกว่านี้ <laughs> โอเคยิงมาแล้ว ฉันต้องปิดนมได้ไหมโอ้ยชนซอมบี้ก็โทษเลยเฮ้ยรอด้ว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 ยเดี๋ยวเอื้อมมือไปเกาะไว้โอเคขอบคุณที่ช่วยอ๋อมี story ไหมเท่าที่ผมได้ยินมาคือมี story แล้วก็มีโหมดต่อสู้อะไรพวกนี้ด้วยนะผม โอเคมีไททันด้วยอันนี้คือไททันนะ โอเคโอ้โห โอเคเราต้องจัดการเอาปืนไปยิงไททันนะผมซึ่งจะมีจุดถ้าเกิดจุด น่าจะแดงๆไปที่มีหลบกีมนุษย์โอเคหลบอ๋อกดล่างจอในการหลบด้วยรับทราบรับทราบถ้าเกิดมีขึ้นจอเมื่อกี้นี้ให้หลบนะผมเมื่อกี้เรา <laughs> ดูไม่ทันโอเคยิงไปยิงไปรัวๆรัวๆรัวๆรัวโอเคน่าจะต้องยิงจุดที่มันเป็นแดงๆส้มๆอ่ะน่าจะได้แต้มเยอะนะผมเคลื่อนที่ไปทางขวาหลบอ๋อโอเคหลบอย่างนี้รับทราบโอเค ยิง โอเค ต้องเล็งจุดที่ถูกต้องครับผมจุดส้มๆแดงๆนะฮะน่าใช่ เดี๋ยวโห เดี๋ยวเจนตายแน่เหมือนโดนทุบโอ้โหเรียบร้อย ตายหาไปหลายหน่วยแล้ว เมื่อกี้เพิ่งบอมไอ เฮลิคอปเตอร์ไป 4-5 ลำนะผม โอเคเอาใหม่นะผมเกมนี้คือเกม Crossfire Legends นะผมเป็นเกม ยิงปืน FPS นะผมวันนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาทดสอบลอง test ดูในเซิร์ฟเวอร์ช่วงก่อน Open Beta นะผมว่ามีอะไรสำหรับเกมนี้น่าสนใจกันบ้างนะก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะผมก่อนที่จะมีตัวเต็มอันนี้ก็ตอนที่ผมเล่นตอนนี้ยังไม่มีเซิร์ฟไม่มีคนอื่นนะก็มีแต่บอทนะผมจะเล่นกับบอทได้ตอนนี้เท่านั้นเองก็เลยอาจจะไม่ได้ review ส่วนใหญ่ของเกมนะผมอาจจะมีขาดบางอย่างไปก็ต้องขออภัยณที่นี้นะแต่ส่วนใหญ่จะพูดถึงส่วนสำคัญแล้วกันนะว่าตรงไหนกันแน่ที่จะไม่จะเอาพูดถึงกันได้แล้วกันนะผมไป โอเคผมเนี่ยคือหน้าตาคร่าวๆหน้าหลักของเกมเกมนี้นั่นเองนะผมด้านขวาจะมีแบ่งเป็น4โหมดหลักๆเลยนะคือตรงเนี้ย4โหมดตรงนี้นะผมก็คือ Battle Casual Story แล้วก็ Challenge นั่นเองนะครับผม Battle ก็คือโหมดทั่วไปในการต่อสู้แบบเกมทั่วไปเลยก็คือเน้นเก็บ kill death ก็คือตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆมา kill กันได้ถึงเท่าไหร่ก็จะชนะไปเลยอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็มีโหมดที่เป็นโหมด bomb ก็คือโหมดวางระเบิดก็คือมีแบ่งทีมเป็นฐานแล้วก็ไปวางระเบิดอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่ก็อีกฝั่งหนึ่งต้องมาหาวิธีป้องกันหรือว่าแก้ระเบิดทำนองนั้นนะผม Story mode ก็คือโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้นั่นเองแล้วก็ Casual คือทั่วๆไปเกมแนวเอาฮานั่นเองหรือว่าพวกแนวเกมหัวใหญ่อะพวกเนี่ย Big Head เนี่ยแล้วก็โหมด Bio ซึ่งตอนนี้ไม่เปิดนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟทดลองนะผมไม่มีใครเล่นด้วยง่ายๆนะ Challenge ก็เช่นกันนะต้องรอให้มีคนมาเล่นก่อนพวกโหมดเนี่ยตบบอสมังกรหรือว่าโหมดเมืองของไททันพวกนี้นะผมก็ที่ตอนนี้ได้มีแค่2โหมดก็คือ Story กับ Battle นะผมที่เป็นส่วน Battle ที่เป็นของ AI มาเล่นกับบอทนะผมแต่ผมขออนุญาตลองเล่น Story ก่อนแล้วกันนะตาม Story จะมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างก็มาลองกันเลยกันนะผม โอเคมา Chapter 1/1ว่าจากปากเสือแต่ว่าต้องมีเสือในเกมนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูหน้าเสือสิเสือเป็นไงนี่เสือละไม่ได้เสือแล้วมั้งเหมือนตัวละครในเรื่องแบทแมนตัวหนึ่งอะไอ ชื่ออะไรเบนปะเหมือนเบนร่างยักษ์อะเบนที่แบบโดนฮักเข้าสิงอะ โดนฮักอะไอ้นั่นอะไอตัวไอรอนแมนชุดใหญ่ไอรอนแมนบัสเตอร์ไอรอนบัสเตอร์นั่นแหละครับผมโคตรใหญ่เลยโอเคก็วิธีการเล่นเหมือนเดิมที่ผมตอนแรกให้ดูนะผมก็คือเจอซอมบี้อันนี้บทซอมบี้นะก็กวาดล้างตาม story อุ้ย โอเคแล้วก็ ต้องฆ่าซอมบี้พวกนี้ไปได้นะผมถ้าเราจะเอาง่ายๆก็คือใช้โหมดยิง auto นี่แหละถือว่าง่ายดีแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่เราอาจจะเล็งไปที่หัวทีไม่ได้คือ มันเป็นโหมดที่ออกแนวง่ายๆไงคือถ้าเกิดมันถึงเป้าแล้วปั๊บก็จะ damage ทันทีอะไรอย่างนี้นะผมโอเคเมื่อกี้เราหลบมาเลือดออกเลยต้องกด heal ได้อ่าฮะโอเคมีระบบ heal นะที่เหลือก็จะเป็นการกระโดดปะกระโดดโอเคแล้วก็ใช้ RPG ยิงเดี๋ยวนะตอนนี้ผมขอปืนธรรมดาก่อนได้ไหมแป๊บนึงนะ โอเค อย่าเพิ่งก่อนเผื่อเก็บไว้เมื่อกี้มีตัวนั้นน่ะตัวใหญ่อ่ะต้องเก็บไว้ยิงตัวใหญ่นะผม โอเคระเบิดทางขวาด้วยนะโอเคฉากอย่างนี้มันใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมเสียหายใจเย็นนะเบนจ๋าตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย <laughs> อย่าโหดกับเราเลยนะมาตอนนี้ผมจะโหเดี๋ยวโอเคมันยังกันทางได้โอเคเราเปลี่ยนมาใช้นี่ดิใช้ RPG นะผมยิงไปโอ้โห1,000โอเคมี delay นิดนึงนะผมเอาใหม่ๆรอ delay นะครับผม โอเคชาโดจ้าชื่อชาโดจ้าเราเรียกนายว่าเบนเนี่ยนะจ๊ะเบียงเบนนะเบียงเบนเข้าใจหรือเปล่ายิงเปิดระเบิดตายเลยตายปะไม่น่าตาย แค่หนีไปเฉยๆ โอเค ระบาดเจ็บชั่วคราว <laughs> ชั่วคราวโอเคก็นี่เป็นหมดเนื้อเรื่องฮะเข้าใจแล้วก็เป็นเพลินดีก็คือจะมีบอทเป็นบอสต่างๆนานามาให้เรารู้เรื่องราวของเกมนี้นะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำตามอีเวนต์ก็จะได้ดาวพวกนี้นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไม่ auto ไหมแบบยิงเองอะ <laughs> ดูที่จะได้ไหมนะครับผมอันนี้จะยากนิดนึงกว่าปกติแบบถ้าเกิดว่าไม่เล่นในมือถือก็ไม่แน่ใจกันนะโอเคปรับเป็น manual นะครับผมปะเอาวะ <laughs> ถนนที่หนึ่งมีซอมบี้ชอบรวมตัวกัน เยอะใช่ไหมเนี่ยโอเคอุดขว้างอ่ะจัดไป จัดไปสิครับตรงกลางดงเลยเฮ้ยตายหมดแมนโคตรตามทำแมลงจัดไป โอเคเราต้องเจอกับแมลงใช่ไหมเนี่ยโอเคแมลงนี่คือแมลงเหรอโอเคตามหาแมลงผมว่าต้องแบบว่าคนโอ้โหน่าจะเป็นตัวปลาระเบิดด้วยนะโอเคต้องเร่งแล้วก็ยิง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  อู้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นครับโอเคมีระยะกันอยู่ที่ห้ามติดเชื้อด้วย <laughs> แล้วแมลงมาดูงงๆแต่ว่าดูเดินมาเดินมาน่ารักมากเลย อะไรจ้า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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนึงรอต้องมี reload ตรงนี้ครับผม reload ได้โอเค เรารอดได้ไหมมีตัวใหญ่ปะเนี่ย ทำแมลงโอเคทำลายทำแมลงซะโอเคอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ทางขวามีอ่ะทางขวามีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคโอเคมีตัวโอ้มีตัวปาระเบิดด้วยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเรามีดได้ปะมีมีดปะโอเคเอามีดจ้วงเนี่ยมีดจ้วงเนี่ยฟึบฟึบตายตายไปด้วยเดี๋ยวนะ เอาจิ๊บจิ๊บจิ๊บเอามีดจ้วงมีดจ้วงมีดจ้วงเดี๋ยวอันนึงคือผมชอบเอามือไปอยู่อีกซีกซ้ายไปเลยเป็นการเคลื่อนที่ไปด้วยเดี๋ยวนะโอเค เอาจริงละ รัวเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นครับ โอเคจากที่ประสบการณ์เขาที่เล่นมาดู auto ดีกว่าเถอะ เนี่ยผมชอบถ้าเกิดผมเอามือไปไว้อีกด้านหนึ่งผมจะเป็นการเคลื่อนที่อ่ะผมต้องพยายามที่จะให้คงไปให้คงมือขวาเป็นมือที่ เรียกว่าไงดี <laughs> ให้มือขวาอยู่โซนขวาเป็นโซนการเลื่อนหน้ากล้องเฉยมือซ้ายเป็นทางที่อยู่โซนของการขยับของการเคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวา <laughs> มันเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินชั่วคราวนะผมขออภัยนะที่นี้ด้วยโอเคแต่ที่วิเคราะห์คร่าวๆเกมนี้ ก็ <laughs> บางด่านควรจะเล่นแบบถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องกลัวว่ามันจะเสียกระสุนฟรีมากไป auto <laughs> นะโอเคอยากลอง sniper นะมีด่าน sniper ไหมเนี่ยทางรอดหนึ่งเดียว มันต้องเป็นอันที่สองไหมผมเก็บอันที่สองไว้ sniper อ่ะเนี่ยกดอันนี้นะอันที่สองโอเคลองดูนะผม sniper ผมว่าเกมนี้ sniper มันดีตรงที่กด shift ค้างแล้วก็ปล่อยเอ้ยไม่ใช่กด shift ค้างกดไอ้ปุ่มนี้ค้าง ลืมไปว่าผมกดตั้งค่าปุ่มนี้ไว้ปุ่ม shift โอเคอึ๊บไป จะลองส่องดูนะถ้าเกิดมันไม่เยอะผมจะส่องนะผม อันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยว่าแล้วแดงๆ เดี๋ยวใจเย็นนะโอเคต้องพยายามหลบตอนที่มันขึ้นแดงๆมา โอเคเดี๋ยวได้ขีปนาวุธอ๋อโอเคมันขึ้นเตือนเลยนะว่าคือการแรกที่จะลงมาตรงที่เรายืนอยู่ โอเคอันนี้เป็นการเน้นการวิ่งการหลบหนีระเบิดนะผมเดี๋ยวอ๋อโอเค ยิงเดี๋ยวอันนึง ยิง โอเคเพิ่นอยู่ ยิงสอย โอเคตัวมันเปราะอยู่นะครับผม จะเล็งหัวหน่อยยิงหัวไหมจะรอเล็งหัวนะผมช้าหน่อยโอเคช้าๆโหเยอะว่ะ โอเคไม่เป็นไรเยอะก็เยอะไม่เป็นไรเยอะก็เยอะเดี๋ยว เยอะก็เยอะเดี๋ยวแป๊บนึงใช้ sniper อยู่ไง sniper อยู่ไง โอเค ยืนนิ่งๆไปซะถึงนั้นแหละดีมากต่อสอยทีละคนครับ สอยทีละคนครับเอางงเอางงเพื่อนเป็นไรเนี่ยเพื่อนเป็นไร โอเคฉันยืนหลงทางอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆเธอคนหนึ่งเขาตายหากันหมดเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคคลิกเพิ่มโอเคอ๋อรับทราบ กระสุนเพิ่มเปิดประตูจ้ะ โอเคต้องยืนรอแล้วก็โอเคต้องยืนรอตรงจุดเขียวนะผมจึงจะเปิดประตูได้จ้าตอนนี้ปืนผมได้แต่ปืนนี้แล้วโอ้ ใจเย็น ใจเย็นนะ sniper มันกระสุนมันน้อย กระสุนมันน้อยอย่าตัวปลาเนี่ยอย่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปหาช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อนนั่นแหละ ผมชอบดีนะการยิง sniper เกมเนี้ย ก็คือกดค้างแล้วปล่อยนะผมโอเคเล็งเป้าบูม headshot เรียบร้อย มาแล้วไปไหนแล้ววะเพื่อนเรา โอเคระเบิดระเบิดระเบิดนึง โอเคของวัคซีนอยู่นี่ ได้นะได้ปักกล่องวัคซีนนะผมก็ไปที่จุดรถยนต์แล้วก็ขึ้นรถหนีกันดีกว่านะผมเรียบร้อยตาตูไปด้วยกูกลัวแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห my god ใจเย็นสิอย่าโหดอย่าโหดนะสิ เราเพิ่งเริ่มเล่นเองนะเรามือใหม่โอเคจัดไปกระสุนปืนไปถึงชายฝั่งอุ้ยวันนี้โดดมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวกระสุนปืนหมดเดี๋ยวโอ้โหมากันเพียบเลยคือข้อเสียของไอ การที่เราให้ auto คือกระสุนปืนหมดเร็วไงเราต้องหาโอกาสเปลี่ยนกระสุนปืนรัวๆนะครับผมแล้วก็เนี้ยตรงนี้มัน <laughs> ไปไม่ได้โว้ยโอเคกระสุนปืนมาขอบคุณมากครับเปิดประตูจ้ะมีไหมมีไหมไม่มีแล้วนะโอเคเปิดประตูครับไปถึงชายฝั่งทะเลใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ออกทะเลนะครับผมซอมบี้จะได้ไม่ตามมาโอ้เดี๋ยวตกใจสูงขึ้นหาเฉย ตัวอะไรอ่ะว่าแล้วระเบิดได้จริงด้วย Boomer นี่เอง ใจเย็นนะใจเย็นนะถอยก่อน ถอยเพื่อนถอยโอเคมาตรงนี้นะ แล้วก็เปิดประตูซะซ่อมแซมสะพานรอสะพานเชื่อมแต่ว่าต้องยิงซอมบี้มาตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะ สุนปืนรออยู่นี่แน่ๆชัดเลยโอ้เต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้แปลว่าได้ปะยังไม่ได้เหรอเดี๋ยว เริ่มกลัวตัวเองเดี๋ยวโหนี่ไงว่าแล้วข้างหลังโอ้ Boomer อุ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวนึงโอเคมาข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่บอกเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีสองทางนี้โอเคทางนี้ด้วยเหรออะไรวะใจเย็นนะใจเย็นเรียบร้อยหนีแล้วอย่าอยู่เลย โดดไปโอ้นี่คือเราโดด เหมือนเราเป็น Boomer แล้ว Boomer โดดอะ ดูเตี้ยๆนิดนึงนะผมโอเคด่านบอสนะครับผมเอาจบไปค่อยไปเล่นส่วนของ battle แล้วกันนะ โอเคเผชิญกองพัน มีเป็นพันแน่เลยว่ะ มีเป็นพันแน่เลยว่ะโอ้มากี่พันก็มา โอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆ งั้นโอเคบาดฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคมีป้อมปืนด้วยว่ะ นั่นหมายความว่าไง ยืนรอรับโอเคมาใช้งาน MG มา ราวันไม่คงไงเดี๋ยวสาวกซอมบี้ปรากฏนี่ไม่ตัวแหละลิงเหรอ What the ลิง โอเคอ๋อมีปืนนี่ auto ได้ด้วยโอเคโอเคโอเคซอมบี้ลิงนะผมซอมบี้ลิงนะ โอเคมาเป็นลิงเลยนี่ลิงจริงๆเหรอ ลิงจริงๆอ่ะลิงจริงจริงลิงจริงเดี๋ยวมันทางนี้ <laughs> ไม่เห็นเลยวะใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็นจ้า ขอฆ่าลิงก่อนนะขอฆ่าลิงก่อนโอเค โอ้โห Boomer มาอุ้ยเดี๋ยว Boomer ตัวใหญ่มาเดี๋ยว นึงไม่ชัดเลยยิงให้ตายก่อนโอเคเดี๋ยวตัวลิงด้วย ใจเย็นโอ้ปาระเบิดมาแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหมาเยอะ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 ใจเย็นนะเธอก่อนแป๊บนึงเทียตัวเทียตัวจ้ะอย่ามากันเยอะโหทะลุมาเลย เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวมันระเบิดแถวนี้ไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคร้อย อ๋อโอ้โหโอเคน่าจะเป็นบอสเนี่ย โอ้โหถือโล่ถือค้อนด้วยนี่คือซอมบี้ทอสมซอมบี้กัปตันอเมริกานะครับผม โอ้เป็นหนึ่งนะ เดี๋ยวมีเกาะด้วยว่ะเดี๋ยวยิงไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวโอ้ยิงไม่เข้าโอเคโอเค โอเคปืนเดี๋ยวอุ้ย ยิงมาเลยนี่1,000เอาสิโอเคเป็น RPG ยิงมันยิงมันยิงมันโอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนที่มันเอาโล่มาน่าจะยิงปกติได้นะ ปิดมาโอเคนี่ เห็นจังหวะแล้วโอเคมารอทุบมายิงรัวๆสุนปืนเปลี่ยนแป๊บนึง ยืนรอยืนรอยืนรอ ยิงรัวๆสิครับรออะไรครับ คว้างระเบิดเล่น ตูมเรียบร้อยเก็บคิวจะทอแต่กับตังก็ช่างหัวมันเถอะเราก็เคลียร์ได้เราก็ฆ่าได้โอ้โห ระเบิดทางนี้เหรอ อ๋อจะจอดเทียบท่าต้องระเบิดอย่างนี้มีความ show off นิดนึง <laughs> มาแล้วมาแล้วโอเคเร็วเร็วเร็วหนีแล้วล่ะขึ้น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  โดดไปโอ้โหสูงมากโดดสูงมาก กลับเมืองเราดีกว่าอย่าอยู่เลย ที่นี่มันเถื่อนมากเกินไปบ๊ายบายนะ <laughs> โอเคพวกนี้ขอข้ามก่อนนะกันนะผมถ้าเกิดอยากมาเล่นก็ต้องมาเล่นกันเองแล้วกันนะต่อไปผมขอไปที่ส่วนของร้านค้าก่อนแล้วกันนะผมส่วนร้านค้าส่วน shop นี้โอเคก็จะมีอาวุธขายใช่ไหมนี่เรามีตังค์อยู่ 23,000 มีเพชรอยู่35นะครับผม ก็จะมีพวก weapon พวกนี้นะเป็นอาวุธ MCN 1 AK47 ทั่วๆไปแหละแล้วก็พวก Desert Eagle จะเป็นปืนพกที่แรงกว่าปกติมีพวกนี้แหละโอ้โหสกาโอ้โหสีฟ้า น่าใช้มากแต่ว่าเพชรไม่มี <laughs> ตอนนี้ไม่มีแต่นะจะมาเพียบเลย อาจจะได้ก็ได้ ลิดออสิ โอเคได้เหรียญ 3,000 ได้เพชรอีก70โอ้โห เป็น105เอาอะพอโอเค7วันนะครับผม <laughs> 7วันเอาวะลองดูลองใช้การดูนะผมสวยดีโอเคลองหมด battle นะผมแล้วก็ลองแบบทีมนะผมมี map อะไรเล่นบ้างเนี่ยมี random campground โอเคเป็นพื้นที่คล้ายๆ9ช่องนะผม มีท่าเรือ ส่วนพีระมิด โถงทางเดินแล้วก็เกาะ coconut เอานี่ไหม โอเค ได้ข่าวว่าเขาสร้างเป็น add ไอตัวนั้นมา add AI มานะผมในโหมดนี้ใช่ไหมก็คือเล่นกับ bot นะผม7คนอันนี้คือเป็นอ๋อทีมแบ่งทีมทีม2สีใช่ไหม โอเคจัดไปกดค้างหรือกดตรวจสอบผลได้โอเคแป๊บนึงนะขอยิงก่อนโอเคสื่อโหมดนี้จะเป็นโหมด manual คือไม่มีใครที่จะล็อกเป้าทันทีได้นะผมก็ต้องมาใช้ฝีมือการยิงด้วยตัวเองนะแล้วก็สามารถจะเก็บปืนคนที่ตายได้เนี่ยสมมติต่อปืนมาเนี่ยก็สามารถจะกดเก็บได้นะผมเอาต้องค่อยๆบุกเข้าไปยิงมัน <laughs> โอเคผมตั้งค่าปุ่มไว้คร่าวๆแหละถ้าเกิดเล่นตอนนี้นะก็อาจจะมีบางปุ่มที่อาจจะไม่ค่อยใช้งานมากเช่นปุ่มกระโดดอะไรเงี้ยก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาเท่าที่ได้นะโอเคดักรอนี้แล้วกันนะแล้วก็รอมีคนมาฮัลโหลอยู่ไหนอุฐานโอเคโอเคมันเพิ่งเกิดถ้าเกิดตัวสีแดงจะเพิ่งเกิดนะผมก็คือฆ่าไม่ได้ต้องรอก่อนรอเวลาสักพักหนึ่งให้มันเป็นตัวสีปกติก่อนนะผมเกิดแถวนี้ใช่ไหมเกิดแถวนี้ใช่ไหมเกิดแถวนี้ใช่ไหมโอเคตายกันหมดเลยนี่นาแล้วมาเกิดตรงนี้ใหม่นี่นา นี่นะตายไม่เป็นไรอยู่มานานแล้ว โอเคถ้ากดตรงสกอร์ด้านตรงกลางบนนะครับผมจะเป็นการดูคะแนนโอเคเรา Q5 death 1ครับผมโอเคตรงนี้เต็มหมดเลยนะผมยิงให้หมดยิงให้หมดเรียงตัวเรียงตัวเรียงตัวครบ3คนเลยเรียบร้อย triple kill โอเคอันนี้ศพเยอะนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนบ้างดีกว่านะผมลองหาปืนที่น่าสนใจดูซิว่าจะเอาปืนคนอื่นมาได้ยังไงกันแน่อ่ะนี่ SCAR Silver ยืนบนปืนแล้วก็กดตรงลูกข้างๆปืนนะผมจะมีลูกไอ้นั่นเปลี่ยนปืนก็โดมาได้นะครับผมเป็นการลองปืนก็ได้ว่าปืนนี้มันดีหรือเปล่านะผมเผื่อถูกใจได้ใช้งานเองอะไรอย่างนี้นะโอเค AK47 มานี่ AK นี่ดียิงแรงนะผมแต่ข้อเสียคือมันดีดเยอะนะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็คือมันดีตรงที่มันแรงไง <laughs> มันเลยเก็บ kill ได้เลยแต่กับคนที่มันแม่นแล้วก็รู้จักทิศทางการใช้งานปืนนี้ดีนะผมแต่มันดีดเยอะเหลือเกินดีดเยอะเหลือเกินโอเคแต่ก็เก็บ kill ได้สบายๆนะ มานี่ไม่ auto นะนี่แบบ manual ได้อยู่พอได้อยู่โอเครอส่อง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 ส่องส่องส่องเรียบร้อยหงายตายแบบอาขาใจเย็นแต่ใจเย็นมาดูศพเฉยๆโอเคโอเคยังไม่เกิดไม่หายจากอมตะแล้วจ้าหายไปซะไปเกิดใหม่แล้วเดี๋ยวนี้เกิดใหม่ไงเราเกิดใหม่อีกไม่โดนเดี๋ยวใจเย็นเกิดใหม่ไงเราอะตาย <laughs> ช่างมันโอเคเดี๋ยวผมลองก็เปลี่ยนปืนเป็นปืน sniper มาดีกว่านะครับผมมาโอเคกดปุ่มกระเป๋าแล้วก็กดเลือก back 2นะครับผมจ่ารู้แล้วจ้าว่ากดยิงยังไงใช้เป็นแล้วคือสอนแล้วนี่นะโอเคกดค้างแล้วยิงเรียงตัว sniper มานี่ถ้าเกิดเน้นดักซุ่มอ่ะแต่ข้อเสียคือเรียกว่าดีอะ เกมนี้มันไม่ค่อยบุกเข้ามา <laughs> อีกฝั่งหนึ่งมันช้า ผมจะได้ข้าวไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคใจเย็นก่อนเลยนะผมแล้วก็ลองหามุมที่น่าสนใจกว่านี้อะไรเงี้ยที่น่าส่องได้โอเคหายหมดแล้วว่ะ ไปฝั่งหนึ่งแล้วอะ อะไรวะเดี๋ยว ส่องมาพอมาส่องปั๊บหายหมดเลยอุ้ยตายตายหงายสิครับ อุ้ยตายเอายิงไม่ทันยิง แห่แห่เอาไม่โดน โอเคแห่เอาโอเค เปลี่ยนปืนเถอะ <laughs> มันเล่นยากอันนี้ตอนนี้คือตอนนี้คนมันน้อยไงแต่เราดักรอคือขี้เกียจดักรอมันไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเกิดไงโอเค หงายถ้าหงายนี่สวยมากเลย โอเคอลังช้างมากเราปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวเขาเห็นแล้วจะโดนแบน โอเคนี่ก็คือโหมดทีมคร่าวๆทั่วไปนะผมถ้าเกิดสู้กับคนจริงก็จะยากกว่านี้นะต่อไปจะพาไปดูสุดท้ายก่อนจากกันก็คือโหมด team train ที่มีบอทที่เขาลือกันว่า very hard บอทมันยากมากจะดูว่าจริงแค่ไหนนะครับผมโอเคเทสสุดไปเลยสังหารศัตรู5รายขึ้นไปในครั้งเดียวเป็นไงล่ะ 19-2 อ่ะอันนี้บอทอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะผมก็เลยชิวๆนะบอทโหดตรงนี้นะผม team train และกด very hard โอเคเราลองพีระมิดแล้วกันนะผมแล้วดู very hard มันยากขนาดไหนนะ โอเค ได้ข่าวว่ายากมากยากมากเลย โอเค ฮัลโหลอูตกใจ ทีมเรานะ โอเคขอเป็น auto กันนะผมยากมากยากมากต้องเผื่อไว้ โอเคปืนอะไรอ่ะโห นั่นปืนอะไรอ่ะได้ปืนเนี้ยอันหนึ่งนะขอปืนกันได้ปะขอเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนปืนแป๊บไม่ทันว่ะตายหมดแล้วเนี่ย รอโดก็ได้โอเคเมื่อกี้ปืนใครสีสวยอ่ะอยากได้ โอ้โห ได้ฆ่ามาเมื่อกี้ได้ฆ่ายังไม่ได้ฆ่าใครเลย <laughs> คือได้เป็นแบบบอท auto อะไรหัวเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ใช่ไหม โอ้โห ปืนเราโคตรสาย โอเคได้2 kill แล้ว โอ้ double kill ครับ โอเค ระหว่างเล็งคนหนึ่งเล็งกัน <laughs> คือต้องแบบเล็งแม่นอะ คือเน้นหันกล้องแม่นนะผมถ้าเกิดเป็นโหมดไม่ auto shoot ได้อะหันกล้องแม่นๆก็พอแล้วโอเค AK ชาออดดากอนโอ้โห ปืนมังกรเนี่ยโหสวยอะเฮ้ยไฮโซอะ โหดูมันมาใกล้ๆมาใกล้เหรอมาและคูณ4ศพแล้วและคูณ4ศพแล้ว โหมันหงายวะ ไหนวะ โอเคโอเคโอเคลบโอเคอัพเวล เดี๋ยวกระสุนแป๊บ ใจเย็นนะโอ้เดี๋ยวโอ้อยู่ข้างหน้าเลย ไม่ทันได้มอง โอเคที่ฝ่ายเราปะโอเค ยังแยกฝ่ายแล้วครับเป็นนะขออภัยนะผมอาจจะมีงงกันบ้าง โอเคผมเล่น snipe ดีกว่าไหมถ้าหมดนี้ snipe น่าจะดีนะผม snipe มา อู้เดี๋ยว อ๋อ <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย อะไรวะอ๋อเอาหงายเฉย โอเคครับผมเนี่ยคือคร่าวๆ <laughs> ค้างหน้าตัวละครหญิงด้วยของเกม Crossfire นะครับผมก็เพลินๆดีนะสำหรับผมแปลกใหม่ดีมั้งแต่ไม่รู้คนอื่นจะเคยเล่นแนวนี้แล้วในมือถือก็ได้นะครับผมก็ยังเหลือหลายโหมดที่ผมเล่นไม่ได้ตอนนี้นะเช่นโหมดพวกที่เป็นเนี่ย multi คอชเชอร์พวกนี้นะผมก็ต้องรอ open beta ก็คงมาเล่นกันแล้วกันนะผมโอเคครับผมคุณที่รับชมคลิปนี้นะผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับโอเค see you ทำไปเลย bye.